กอเอ๋ย
เอ๋ยก็ไก่ก็ไข่อยู่ในลาวเอาขวดของเราก็ควายเข้านาก็คนขึงขังเขาจะขังข้างฝาทั้งหัวใจกล้าจะจานใจดี จะชิงตีตังจะช้างวิ่งหนีจะโชว์ร่างพี่จะเชอคู่กันจะหญิงโสภาจะจะตามสวนพันพระประตักขุนหันพระพระช้างเข้ามาลองตอนนี้ใส่ผ้าจะจะด่างพระจะหยอ
ยัง ถอฐานเข้ามาลองทอนางมณโฑ
นางลำพอหน้าขาวหน้าหน้าขาว
ทอผู้เฒ่า
มันผู้เท้านานด้องเด็กก็ไม่มุน
ดอเด็กไม่มอง
เด็กไม่มอง
เอ้ย นอนเนนไม่มอง
น้องเนไม่มอง
ดอเด็ก
เด็กก็ไม่มุน
ดอเด็กต้องนิมนต์
เด็กต้องนิมุน
ต่อเต่า
ตาก็เต่าหลังต้องกระถุงแบกขนพทหารอดทนพระทรงพระนิยมขนมขวักไขว่คนละไม้แตงไทยแตงกวา
บอใบไม้ทับถม
พาคาราไม้ทับถม
ปอปลา
ปลาปลาตักลม
ผอพึ่ง
พึ่งทำรังภาษาทนทาน
พอพาน
พอฟังทันตั้งภาษาตันอัน
พอสำเภา
ฟ้า ต้องหลังเผาต้องต้องต้องเรือบาไป
เอาดีๆพอสำเภากลางใบ
เมื่อบอลของเขากลางใบ
มอม้า
มักคือคักเรือเขี้ยวใหญ่ เรือพายไป ลิงตายลาแหวนลงยาทำลาหลายเงียบเหงา และสีดวดเจ้าเสือก็มานองลิงใส่ผ้า
หอหีบ
หใส่ผ้าเราจะหยาพระประหยออ่างเรืองงอและพูด ตาเต้า
เก่งมาก